มาดูสถานที่จัดงานหมอลำนะครับ หกสิบ ปีมหาลัยขอนแก่น วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บึงสีฐานนะครับ มขนะครับ นี่มาถ่ายบรรยากาศก่อนเริ่มงานนะครับ วันจันทร์ที่ เก้า ตัวนี้เป็นบึงสีฐานนะครับ หมอลำ ยี่สิบ คณะนะครับดัง จะเริ่มกันที่นี่นะครับ การเตรียมสถานที่ วันนี้ก็มีฝนตกหน่อยเมื่อวานนี้มีฝนตกก็เลย ต้องจัดสถานที่วางผังดีๆนะครับ เป็นบึง จุดลอยกระทง เปิดวิกก็เริ่ม สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับ ยี่สิบ คณะ สามวัน เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืน นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ ด้านประตูฝั่ง ถนนสีฐานนะครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ ชมกันก่อน บรรยากาศนะครับ จุดนี้ฝนตกก็คง ต้องรอดูอีกวันจันทร์นะครับ ว่าจะ ได้ไหมจุด จุดเวที นี่คือเมื่อวานนี้ฝนตกหนักครับเมื่อวาน บรรยากาศบึงสีฐานนะครับ เตรียมงานแล้วครับเตรียมงาน การวาง เตรียมอะไรพร้อมนะครับ บรรยากาศ ตรงสถานที่ค้าขายนะครับ งานใหญ่ครับ จันทร์อังคารพุธ เก้า สิบ สิบเอ็ด สามวัน เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกา ชมบรรยากาศนะครับ ตรงหอการนะครับ วันนี้หอการก็มี ถนนคนเดินนะครับ ก็มี งานขายเสื้อผ้า ตลาดนัด สามศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ มีเวทีนะครับ มีเวทีค้าขาย